ต่อเนื่องจาก อี พี ที่แล้วนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่น้ำตกห้วยเขนะครับ นี่เป็นสั้นแรกนะครับ อี พี นี้สิพาพี่น้องทุกคนไปเบิ่งน้ำตก ชั้นที่สองนะครับ ขึ้นไปข้างบนนี้ครับ โอ้แมงมี สั้นที่สองนะครับความสวยงามสิคือสั้นแรกบ่ เดี๋ยวสิพาพี่น้องทุกคนไปเบิ่งพร้อมกันครับ ไปครับ รุยต่อครับรุยต่อ อยู่กับธรรมชาติครับนี่เป็นทางน้ำเลยนะครับเดี๋ยวสิขึ้นไป น้ำตกสั้นที่สองนะครับ เพื่อนๆทุกคนมานะครับกะ เดินด้วยความระวังนะครับเพราะว่าเป็นโขดหินนะครับ อาจจะมีตะไคร่น้ำนะครับ เฮ็ดให้ เกิดอุบัติเหตุได้นะครับ นี่ก็จะเป็นฝายชะลอน้ำนะครับ ที่ทางเจ้าหน้าที่เป็นเฮ็ดไว้นะครับ ไม่อยากสิคิดภาพเลยครับถ้าเกิด ช่วงน้ำมาแห้งๆนะครับ เดี๋ยวนี้สิเป็นแบบใดนะครับ เดินตามทางเดินไปเรื่อยๆนะครับ นะครับเพิ่นพายางไปช่องไหนก็ย่างไว้น้ำเพิ่นนะครับ จังค่อยสิบ่หลงเนาะ อยู่ห่างกันบ่ไกลครับ น่าจะมาถึงแล้ว ชั้นที่สองนะครับ แม่นบ่ต้องรอดูเบิ่งไปนะครับโอ้ โหบักใหญ่เลย <laughs> ผีเสื้อเต็มเลยครับ สุด ยอดสุดยอด น้ำใสแจ๋วเย็นเจี๊ยบ ว้าวว้าวว้าว มามามา เออ เดี๋ยวเข้าไปเบิ้ง ข้างในอีกนะครับ มีอีกนะครับ โอ้โหพี่น้องเห็นปะ มองโฮมๆพุ่น ไปเดี๋ยวผมพาไปเบิ้งครับ ปูนครับเดี๋ยวผมพาไปครับ ผมเชื่อว่าคน ที่รักธรรมชาตินะครับ ต้องมักหมองนี่แท้ๆเลยครับ โอ้นี่เถาวัลย์นะครับ รอดได้บ่เนี่ย <laughs> ปูนขึ้นไปเทิงๆหมดครับ ธรรมชาติสร้างสรรค์ครับ ข้างในยังเข้าไปได้อีกนะครับ แต่ว่าเจ้าหน้าที่เพิ่นแนะนำให้อยู่แค่สั้นนี้พอ แม่น ว้าวว้าวว้าว ตอนนี้อยู่บนน้ำตกแล้วครับ โอ้ไหลมาจากข้างในหมดครับน้ำ เป็นน้ำตกธรรมชาติเลยนะครับ เป็นไงเนี่ยครับพี่น้องครับ สวยงามไหมครับ นี่คือธรรมชาตินะครับ สร้างสรรค์เองร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ พี่น้องเมืองคลิปนี้แล้วฝากพี่น้องกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างไหมนะครับ เพื่อมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ นำความสวยงามของน้ำตกห้วยเขนะครับมาฝากพี่น้องสุขุสุขคนครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าพี่น้องมีโอกาสผ่านมาทางนี้ก็แวะมาชมความสวยงามด้วยตาของตัวเองนะครับ สำหรับผมขอไปสมีสกอนนะครับเดี๋ยวพบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ